เตอร์ นิวโกเทล กัดดีกัดเร็ว นิวโกเทลเลยครับ มันบ่กัดหรือวะนี่มันบ่มีปลากัดแหน่ มันเอาไฟต่ำไปเลยติ ส่งสักพัก เตอร์นิวโกเทล มาแล้วแต้มแรก เตอร์นิวโกเทลครับ จุ๊บเอาแล้วไม่รู้ว่ากัดถูกไม่ถูก ก็ต้องส่งบ้าง อะไรบ้าง ไม่ส่งเดี๋ยวโดนยึด เดี๋ยวก็หลุดมืออีก ขาดเฉยๆอยู่เนี่ยขนาดส่งแล้ว กัดอันเป็นฮันเตอร์นิวโกเทลครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ หมายน้ำน้อยๆโอ้โหตีแบบ หน้าแบบรวยมากอะ แต่ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ของนี้ เราฝากผลงานด้วยผมกับฮันเตอร์ นิวโกเทล กัดดีกัดเร็ว นิวโกเทลเลยครับ มากับคัน อะไรเงี้ย ฮันเตอร์เนมิซีครับผม สาย PE โคดอท PE 2นะครับผม ใช้แค่ PE 2พอละถ้าคิดจะตกปลาช่อน ชะโดก็เอาอยู่ครับ PE 2คันที่สุดยอดงัดมันเวท 820 ฮันเตอร์เนมิซิสกับนิวโกเทล ฝากผลงานนะครับ เยี่ยมครับผม